สวัสดีครับผมอยู่กับรายการ Gtoysreview Intro มา สวัสดีครับผมอยู่กับช่วงเล่นก่อนส่งกันอีกแล้วนะครับผมที่ห่างหายกันเป็นนานนานแบบนานมากๆเลยเพราะว่าไม่มีอะไรจะรีวิวนะครับผมเพราะช่วงนี้ของก็ไม่ค่อยจะมีเข้าด้วยนะครับอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่ได้รีวิวเลยไม่ได้ทำคลิปเคลิปอะไรลงเลยนะครับผมก็จนมาได้เจ้าตัวนี้มานะครับผมอ่าเจ้าตัวนี้เป็นตัว Diend นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วแหละแต่ว่าตัวนั้นเป็นตัวแรกนะฮะอันนี้เป็นตัวครบรอบ ยี่สิบ ปีนะถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่าสังเกตง่ายๆนะครับผมอ่าเจ้าตัว สีน้ำเงินตรงนี้นะครับจะเงาจะดูสวยกว่านะครับผมแล้วก็ที่เพิ่งรู้เดิมเหมือนกันนะครับตอนที่ว่าได้ตัวนี้มาก็คือสวิตช์ สวิตช์นะครับจะอ่าถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจะเป็นสีแดงถ้าเป็นตัว ยี่สิบ ปีจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมโอเค อ่าตัวนี้ผมไม่ได้เปิดปิดสวิตช์นะเพราะว่าผมเปิดทิ้งไว้ละเพราะว่าสวิตช์มันแข็งหน่อยนะครับมันสนิมมันขึ้นละอะไรประมาณนี้ผมก็หยอดหยอดโซนิกไปแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่หายขาดนะครับผมแต่ก็เล่นได้ปกตินะครับผมลองยิงดูนะฮะ อ่าก็คือไฟนี่คือเสียงนี่คือยังดีอยู่นะครับผมผมก็เอามาขัดแล้วนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับว่ารูปตอนที่ได้มากับตอนที่ขัดเรียบร้อยแล้วก็คือตอนนี้เนี่ยก่อนขัดเป็นยังไงนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับผมอ่าตามนี้เลย <laughs> นะครับผมอ่าผมมีการ์ดรีวิวอยู่ใบหนึ่งนะฮะที่เหลือผมก็ เป็นการ์ด กระดาษ กากๆเลยนะครับผมปริ้นออกมานะครับข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะฮะ อ่ามาลอง test กันดูนะครับว่า มีอะไรบ้างแล้วมันอ่านใบไหนบ้างนะครับผม ก็ลองดูกันนะครับผม ไปดูรูปกันเลยไปอะไรครับผมสำหรับเจ้าใบแรกนะจะต้องหาก่อนนะครับผมอ่าอันนี้เป็นคาเมนไรเดอร์นะครับผมแน่นอนว่าแปลงร่างเป็น ดี เอ็น แน่นอนฮะ ใส่แล้ว อ่าอันนี้เป็น complete form นะครับผม นี่นะครับ อ่าเป็น The End complete form นะครับผมอันนี้เป็นถ้าไม่ตายนะครับผม อ่าใส่ก่อน ถ้าทำการ์ดอย่างนี้ใส่ยากนิดนึงนะฮะแนะนำให้ไปซื้อหรือว่าทำการ์ดโมเองที่มันดูดีกว่านี้นะฮะ อ่า โอเค ตัวนี้สามารถอ่านการ์ดได้นะครับผม อ่านการ์ดได้ ไม่ทุกใบนะ แต่ว่าก็ระบบก็จะดีกว่าตัวตัวแรกนะครับ เพราะว่าตัวแรกมันอ่านการ์ดไม่ได้เนาะ อ่า ต่อไปนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นการ์ดอะไรนะครับ Attack Line นะครับผม อ่า Evolution นะครับ อ่า ต่อไป Attack Line อีกหนึ่งใบนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นการ์ดอะไรบ้างนะ ไม่ได้เขียนไว้นะครับ ใส่ไป หึ อะไรนะ อีกที อ๋อ Blast นะครับ Blast เดี๋ยวผมขึ้นโชว์รูปไว้ให้ดูนะครับว่าเป็นการ์ดอะไรใบไหนนะครับผม โอเค อันนี้เป็น Blast นะครับผม อ่า ผมว่าไม่ใช่นะ ใบนี้ต้องอ่านยังไง อ่า ใบนี้ cross attack นะครับผม อีกที อีกที อ่า cross attack นะครับ กว่าจะใส่ได้นี่คือยากเหมือนกันนะ เพราะว่า เป็นการ์ดที่ปริ้นออกมาเองนะครับ บาร์โค้ดมันก็เลยแบบไม่ชัดเจนอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็อาจจะผิดพลาดบ้างเล็กน้อยนะครับ Attack ใบต่อไปครับผม อ่า บาเรียนะครับผม ใบนี้ ใบสุดท้ายของ Attack Line นะครับ นี่ ใส่ก่อน ใส่แนวนี้ อ่า อ่า Invisible นะครับ อ่า จบไปแล้วนะครับสำหรับการ์ดของ Diend นะครับ ต่อไปเป็นใบอื่นที่ผมลองปริ้นออกมาบ้างนะครับ อ่ะ อย่าง Super One ใบนี้นะครับ ผมจะอ่านไหมนะ อ่า ใบนี้อาจเป็นไคสะนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าโค้ดมันเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิด อ่า เดี๋ยวลองหาไคสะก่อน ไคสะ ไคสะ อ่ะ ไคสะกับเจ้าตัวซูเปอร์วันนะครับผม โค้ดเหมือนกันได้เลยนะครับ มันก็เลยอ่านเป็นไคสะนะครับ เดี๋ยวลองใส่ไคสะดูอ่า ไคสะ ต่อไปเป็นเจ้าตัวนี้ Stronger อ่า เป็นอากิโตะเฉยเลย <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับว่า อ่า โค้ดที่เขียนเองนี้ตรงนี้ที่ระบายเพิ่มนะ อาจจะผิดพลาดบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่า นี่ Stronger ละ อ่า นะครับ แต่ไคสะกับไอ้ซูเปอร์วันนี้มัน มันโค้ดเดียวกันนะ มันก็เลยอ่าน อ่านเป็นไคสะ อ่า ลองดูนะครับ เดลต้าจะอ่านได้ไหมนะฮะ ลองเสียบดู อันนี้ผมก็ปริ้นมาเผื่อนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ได้มีการ์ดมาลอง test ด้วยนะฮะ ก็เลยใช้วิธีนี้แหละ <laughs> โอเค มันอ่านได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไม่น่าได้นะครับ เดลต้าไม่อ่านนะครับผม หรือเปล่า หรือว่าโค้ดผมอาจจะทำผิดหรือเปล่า หรืออะไรอย่างงี้ อ่า เราไปอิกสะครับผม อิกสะ อิกสะ อ่า ต้องใช้ความปราณีตในการใส่การ์ดนิดนึงนะ อ่า จึ๊บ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  อ่า ครับ ต่อไป โอจา ใส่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 จึ๊บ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 ใส่ <laughs> โอเค ต่อไป Scar นะครับผม กว่าจะใส่ได้ <laughs> โอเค อ่าสเกลอ่านได้นะครับผม ชึบ ต่อไป ริวคิ นะครับริวคิ ถ้าในการนี่เป็นร่างสวายนะครับแต่มันจะอ่านแบบไหนต้องลองไปดูกัน ใส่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  อ้าวหนึ่งสอง ทำไมถึงอ่านริวคิผมก็ไม่แน่ใจนะตรงนี้ว่ามันผิดพลาดหรือเปล่าเพราะว่า Shining เมื่อกี้ที่รีนะครับมันก็อ่านได้นะฮะ อาจจะเป็นเพราะโค้ดผมอ่านระบายไม่ไม่นั้นหรือเปล่า อ่าอาจจะเป็นเพราะว่าโค้ดผมระบายไม่นั้นหรือเปล่าหรือว่าการ์ดมันอ่านได้แค่นี้หรือยังไงโอเคต่อไปการ์ดที่ผมมีบ้างนะครับถ้าเป็นการ์ดอื่นล่ะอะไรเงี้ยเป็นการ์ดที่ปริ้นมานะครับเป็นคาเมนไรเดอร์หมดเลยนะฮะอ่าผมมีใบหนึ่งนะอย่างอิจิโกะนะครับผม เป็นการ์ดแท้นะนะ โอเค นะใส่ง่ายกว่าเยอะ อ่าอิจิโกะ โอ้ย โอเค ถ้าเป็นใบอื่นล่ะถ้าเป็นอย่างอ่า ใบนี้ ถ้าเป็นอย่างใบนี้ล่ะครับนี่ Final Attack Ride เอ้ย Final Form Ride นะครับของ Decade นะครับผมมีอยู่ อ่ารถผ่านนะครับแมว <laughs> โอเคอ่านได้นะครับผม แล้วถ้าเป็นอีกใบหนึ่งล่ะนี่ Form Ride ของคูกะนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย อ่าก็อ่านได้นะครับ แล้วถ้าเป็นใบอื่นที่ไม่ใช่การ์ดแบบในในซีรีส์ล่ะถ้าเป็นแบบพวกกัมบะไรพวกการ์ดแบบนี้ครับการ์ดกัมบะไรเนี่ยครับจะอ่านไหม ลองดู อ่าอันนี้ไม่อ่านนะ โอเค ลองไปใบอื่นดูครับ อย่างใบนี้อ่า วี ทรี โอ้ติดติดติด อ่านี้ก็ไม่อ่านนะครับ ปึ๊บโอ้ชนกล้องชนกล้อง กล้องจะร่วงอ่าใบนี้แหละครับนี่ ลองดูนะฮะ Attack Right อ่าอาจเป็นบาเรียนะครับ อ่าถ้าเป็นอย่างใบนี้แหละครับลองดู น่าจะอ่านเป็นบาเรียหมดเลยนะ ถ้าไม่ใช่การ์ดไอ้นั่นของมันอะคุกะ คุกะ ไม่แน่ใจว่าอ่านไหมนะ หรือเปล่า อาจจะอ่านไหม เฮ้ย อันนี้อ่าน <laughs> เออ ถ้าเป็น ถ้าเป็น คูกะ น่า คูกะถึงคีบะน่าจะอ่านนะ อ่า ผมลอง ลอง อ่า นี่คีบะนี่ผมหยิบมาเผื่อนะครับ เออ อันนี้อ่านไป โอเค เนี่ย อีกใบหนึ่งนะครับ ลอง test ดูนะ เดนโอ นะฮะ ผมว่าถ้าลองเป็นการ์ดคูกะถึงดีเคดมันดีเคดดีเคดอาจจะอ่านด้วย เดี๋ยวผมลองหาการ์ดดูนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวมา อ่ะ กลับมาใช้กันต่อนะครับผมก็ได้ไปหาการ์ดมานะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลอง ต้องลองดูนะครับผมว่ามันจะอ่านหรือไม่ เพราะว่าตัวนี้นะครับ มัน มัน มันเป็น อ่า เดนโอร่างสีม่วงเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองไล่คูกะดูนะครับ เอ้ย คูกะ อากิโตะ อากิโตะ ใบนี้ไม่อ่านนะ หรือ หรือยังไง ลองใหม่ อ่า ใบนี้ ใบนี้ไม่อ่านนะครับผม ใบต่อไปนะ ดี เอ นะ การ์ดของมันเองจะอ่านหรือเปล่า ลองดู อ่านเป็นบาเรียนะครับผม อ่า ต่อไปริวคินะฮะ ริวคิ โอเค อ่ะลองไปนี้นะครับผม double นะครับผม จะอ่านไหมนะ ไม่อ่านชื่อนะครับ แต่ว่าเป็นตัวเป็นเสียง standby ขึ้นมาเลยนะครับผม ต่อไป black black ถ้าให้เดานะฮะ อาจจะเป็นเสียง barrier นะครับ อย่างที่ได้ยินนะครับผม อ่า ใช่จริงด้วยนะครับ เป็น barrier นะฮะ อ่า ไฟส์นะครับ ไฟ อ่า จะรีวิวแบบเร็วๆแล้วนะ จะ test แบบเร็วๆแล้ว โอเค Decade อ่า ดีเคนี่คืออ่านนะครับ ผมจะไม่ยิงนะ เพราะว่า ยิงไป อ่า ซาวสุดท้ายเสียงของมันก็เหมือนกันทุกใบนะฮะ นะ Attack Right Final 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 Right ของไอ โทโรโรกิ อ่า ใบนี้ไม่อ่านนะ ผมว่าน่าไอตัวเครื่องนี้เดี๋ยวไปสรุปกันตอนท้ายแล้วกัน นะครับ ใบนี้สรุปไม่อ่านนะครับ อ่ะ ดี เอ ล่าง complete อ่านบาเรียหมดเลยเว้ย อึ๊บ อ่ะ ริวคีอีกใบหนึ่งแล้วกัน แถมให้ อ่า ริวคี เพราะว่าโค้ดมันเหมือนกันนะครับ พวกนี้ อ่า ต่อไป stronger อันนี้ลองดูนะครับ อีกใบหนึ่ง จะบาเรียหรือเปล่า เป็นบาเรียอีกเช่นเคย ใบสุดท้ายนะครับ เดนโอ ลองดู อ่า เอาละครับ สรุปสุดท้ายท้ายสุดนะครับผม สำหรับเจ้าตัว Diend Driver นะครับ ตัว ยี่สิบ ปีนะครับ ก็สามารถอ่านได้การ์ด อ่านได้การ์ด อ่านการ์ดได้ประมาณนี้นะครับผม ก็ ก็ถือว่าเยอะนะฮะ เยอะ แต่ว่า ต้องเอาการ์ด อ่า ที่เป็นตัวในซีรีส์มาเล่นนะ ถึงจะแบบได้อรรถรสมากกว่า อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นการ์ดกำมะไลเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ลองนะครับ จะเป็น barrier หมดเลย หรือไม่ก็อ่านการ์ดไม่ได้นะครับ ถ้าว่าถ้าเป็นการ์ดของ ดี เอ็น เนี่ย barrier ทุกใบแน่นอน นะครับ ส่วนการ์ดไรเดอร์ตัวอื่นนะครับ ตั้งแต่คูกะ ถึงดีเคด นะครับผมก็อ่านได้ปกติเป็นชื่อมันนะ แต่บางใบอย่างอย่างอากิโตะเมื่อกี้ที่ลองมันก็ error ใช่ไหม ไม่อ่านนะครับผม นะ ก็ เสียดายตรงที่ว่าลูกเล่นแต่ละใบนะครับ ลงท้ายเสียงเสียงตอนใช้การ์ดแล้วอะตอนยิงอะ มันเหมือนกันหมดเลยอะ เสียดายตรงนี้มากนะครับ ผมเข้าใจว่าไอ้ การ์ดอ่า คาเมนไรนะครับคาเมนไร ไอตัวทุกตัวนะคาเมนไรที่ว่ามัน summon ออกมาเสียงมันเหมือนกันอยู่ละ แต่ว่าไอการ์ดพวก Attack Ride พวกเนี้ยของ ดี เอ็น เองอ่ะควรจะเป็นเสียงอื่นไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันมันเหมือนกันทุกใบเลยเข้าใจปะ มีแค่ต่างแค่อ่าคาเมนไรที่แปลงร่างเป็น ดี เอ็น กับ Final Attack Ride ของ ดี เอ็น แค่นั้นเองที่มันไม่เหมือนกับไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ <laughs> นะครับผมก็ถือว่าโดยรวมก็โอเคนะเล่น ก็ดีกว่าตัวตัวเวอร์ชันแรกอะเข้าใจอยู่นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับมา ไม่สั้นแล้วล่ะมาก็หลายนาทีแล้ว <laughs> นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมตอนนี้ก็จะห้าร้อย sub ละก็อยากให้ทุกคนติดตามกันไปนานนะครับ ช่วยกันสนับสนุนผมหน่อยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับผม แล้วเจอกันบ๊ายบาย